ผัวจ๋า ผัวจ๋า ผัวจ๋าเป็นไร ผัวจ๋าเป็นไรใจเย็นก่อน ผัวจ๋า
วันที่สี่ขอไม่สายอย่างนี้อีกนะ
โหล
ผัวจ๋า ผัวจ๋าเสียงเปลี่ยนไป
ไม่ใช่ผัวมึง
ลงมา
อีสิกาบอกเขาสิ หินขาดหมด
พอ
ใครพ่อ
พระจอม ฉันจำแกได้
ไม่ใช่
เสียงแกแบบนี้
กูเป็นพ่อปู่
ปู่เป็นตุ๊ด
ซึ่งเดี๋ยวสาบนะ
สามารถสาบได้เหรอ
ใช่
อย่าสาบฉันเลย
ขอสาปให้มึงเป็นหนี้ตลอดชีวิต
ไอ้หยวย ไอ้ควายเที่ยงคืนจะครึ่งแล้ว พรุ่งนี้กูมีเทศมหาชาติ
เทศเรื่องใคร
พรเทพ
มึงเป็นพรานเจตบุตรเหรอ
เป็นหมาที่เห่าพานนะ
จิ้งหรีดดังมากเลย
จักจั่น
บ้านฉันเรียกจิ้งหรีด ท่านปู่
มาทำไมอย่ามานั่งเทียบเสมอที่ลงไป
ท่านปู่
ทำไม
ฉันมี
มีอะไรพูดมา
หนีเย็นมาพึ่งร้อน
หนีร้อนมาพึ่งเย็นอย่าตลกไม่ชอบ
นั่นแหละตอนนี้น้องสาวฉันสติไม่ค่อยเต็มสมประกอบดี
เป็นไรแน่
เป็นบ้า
บ้า
แต่ไม่ได้บ้าโดยกำเนิด
เป็นไร
มันออกลูกมาและลูกมันเป็นม้าผัวมันชื่อว่าขวัญชัยผัวมันเป็นม้าพ่อปู่รู้จักไหมขวัญชัยอ่ะมันเป็นม้าทองม้าทองที่ฉันจับได้มาและมันได้กับน้องสาวของฉันชื่อว่าอีเพียงใจนี่ขวดเหล้านะจะเอามาทำอะไรเดี๋ยววางก่อน
มีอะไรไม่ใช่ หายได้แทงได้ปากฉลาม
ปากฉลาม
เออ
ปากฉลามคืออะไร
มึงเคยไหมเนี่ย เป๊ะปากฉลามปุ๊บแทงคอมาไหม
ว้ายตายแล้วแสดงว่าเจ้าคือคนขี้เมามาก่อน
อ้าว อ้าวจะให้รักษาว่างั้นเถอะมาถูกที่แล้วขวัญชัยคือลูกศิษย์ของหลวงตาเอง
รักษาเลย จริงเหรอ
ถูกต้อง
แล้วจะทำยังไงน้องสาวฉันไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิด
เป็นบ้า
เออเป็นบ้า
มา พยุงเขาขึ้นมา
ไปไหนจ๊ะ
ขึ้นมา
มา
ไปไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลวงตาจะรักษา
เออ
ทำดีๆ ลูกเราเป็นนางเอก
เอ้ย
นั่งดีๆ สามโคกไม่ออก ว่าตามหลวงตานะลูก นะโม
นะห้อย
ตัสสะ
ตัดสร้อย
กูจะทำให้มึงหาย
กูจะทำให้มึงห้อย
ว้าย ตายแล้วหลวงตา ของหลวงตามันห้อยอยู่แล้ว แล้วมันจะห้อยยิ่งกว่า ตายแล้ว อันเนี้ยมันจะยานตรงเตงตรงเตงเลยนะ หลวงตาต้องใส่กางเกงในนะ
ธรรมดาผัวไม่อยู่คุยด้วย โอ้
โอ้
หลวงตา เป็นอะไรบ้าง
หลวงตารับขันมา หลวงตาสักหมาเพ่น
สมิงสิงเพชร
เสือ
นี่หลวงตา เนื้อตลกเหรอ
ไม่ตลก
ตลกให้ดูเหรอ
เอาขันน้ำมนต์มา หลวงตาจะรักษา เร็วๆ ดึกแล้วกลับตะพนหิน
ทำอะไรอะ หาผัวจ๋าอยู่เนี่ย
อีหนู
ผัวจ๋า
ตั้งสติดีๆ หลวงตาจะรักษา ขอให้หายนะ โอมนะมาอาอีรูปะนะพิติยู
หลวงตารดน้ำมนต์ใส่เพียงใจ
หาย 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 รวย รวย รวย
ของเพียงใจ เริ่มกลับมา
คิวต่อไปเตรียมรับขันเลยจ้า
พี่ชวน